ดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็ จะสร้างแบบแบบว่าชุดละ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอสร้างแมปแป๊บนึงครับ เอาค้างเคย ได้ทุกครั้งครับค้างทุกครั้งเลย อ๋อ ไลฟ์ครับขออนุญาตไลฟ์ ก็จันทร์ถึงศุกร์ก็เลยว่างครับ ที่จะไลฟ์สองวันแล้ว ไลฟ์ครับ ครับคนดูนะ อันนี้ก็ไลฟ์ที่ว่าจะไลฟ์เพราะว่าต้องการดูสักร้อยคน ดูยังไม่ได้เข้ามานะครับ สวัสดีครับ ไลฟ์ชิวๆครับผมวันนี้ไลฟ์ชิวๆกะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะไปสมัครม สี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์เนาะ เข้ามาเข้ามาแล้วดูครับ ดูออกไปดูแล้วออกมาครับ เอ้า สวัสดีครับผมยินดีทุกท่านนะครับ เข้าใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่หายหวัดครับ ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ขอโทษนะครับ ยังไม่หายหวัดเนาะ ผมจะไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเล่น เอาชีวิตรอดนะครับก็จะไลฟ์ไปด้วย แล้วพูดบรรยายไปด้วยนะครับ ไอตอนนี้ที่ไลฟ์เพราะว่าต้องการคนดูนะครับ สักประมาณห้าประมาณ ถ้าไลฟ์ทุกวันจะให้ร้อยคนก็ได้เนาะ ช่องทาง YouTube เนาะจะให้ถึงร้อยคน นะครับจะนะครับจะทำให้ถึงร้อยคนเนาะ เพราะว่าเพราะว่าผมทำ YouTube มานี้คือ คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะได้โล่นะครับ โล่หนึ่งหนึ่งล้านซับเนี่ยครับ เป็นของขวัญใน YouTube ก็ได้ครับ เป็นของขวัญ YouTube ก็ได้เนาะ ที่ที่ว่าทำ YouTube มาเนี่ยคือเนื่องจาก ต้องการคนดูแล้วก็ชอบการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ที่ทำ YouTube มาจะเล่าให้ฟังนะครับ จะต้องการ YouTube นะครับ ต้องการโล่หนึ่งล้านซับหนึ่งแสนซับหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งแสนซับนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ ยังใช้ชื่อเดิมนะครับอ่าภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ที่ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยที่ไลฟ์อยู่นะครับ แน่นอนช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงครับสองชั่วโมงแล้วนะ ใครอยากดูก็ดูไปเลยครับ ผมไม่อยากดูครับ เอ้ยเมื่อกี้เขาอะไรวะ อันนะเมื่อกี้เขาอะไรไป ลืมบอกว่าจะหาเพชรด้วยนะครับ เอาชีวิตรอดนี้คือจะลองดูหาเพชรด้วยนะครับจะลืม เออลืมบอกลืมบอก โทษครับ จะหาเพชรด้วยจะหาเพชรด้วยนี่ครับ challenge เอาชีวิตรอด challenge ตัวเองนะครับ วันนี้จะไม่พูดบรรยายเยอะนะครับถ้าหาเพชรจะจะไม่พูดบรรยายตอนนี้พูดได้แต่ว่าถ้าหาเพชรจะไม่บรรยายนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะให้ดูการเล่นนะครับแล้วก็จะไม่พูดบรรยายละ เพราะว่าถ้ามันพูดบรรยายเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหนื่อยนะครับ คืออะไรครับ คืออะไรครับ คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับ คืออะไรครับมือไปโดนเหรอ เดี๋ยวดูกันเล่นครับ ตอนนี้ที่ที่ไลฟ์ได้เพราะว่าอายุสิบห้านะครับ รีบูนแล้วนะครับก็สามารถไลฟ์ได้เนาะ ที่ตอนนี้ไลฟ์ได้เพราะว่าสิบห้านะครับ เล่นยากมากครับเดี๋ยวปิดกล้อง มันเล่นยากครับพี่น้องเล่นยาก ตอนนี้ลงคลิปไหมครับเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งลงคลิปมาเสร็จแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้ถึงสามหมื่นแล้วกัน เดี๋ยวผมหาเป็นเลยดีกว่าป้องกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าดีกว่าครับ เพราะว่า สิบห้าเนาะ เพราะว่าเปิด คือที่ไลฟ์ได้นี่คือจำกัดเนาะ ผมสิบห้าปีแล้วเนาะ ก็มันจำกัดแค่สิบสอง แปดสี่ปี นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ มันจำกัด มันจำกัดอายุประมาณสิบสองปีนะครับ สิบสอง ผมเคยโดนมาทีนะครับ ช่องเก่าผมอะ เคยโดนมาทีนะครับ ก็ตอนนั้นไลฟ์แล้วผมไม่รู้นะครับ ไลฟ์ผมแล้วไม่รู้เรื่องไอเนี้ยกฎ YouTube นะครับ แล้วผมก็โดน หลังจากนั้นผมก็ไลฟ์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องมาสร้างช่องใหม่ช่องนี้นะครับ ที่ดูตอนนี้เหมืองไม่มีครับทุกคน ฝ่ายละเหมืองไม่มีอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย ก็เราเอาเนี่ยเราว่าเอาสู้เกมอะไรครับเกมเราชิบหายแล้วไม่มีเหี้ยแล้วเฮ้ยติดนี่ติดนี่เราโอ้ครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับคนดูชิบหายแล้วครับคนดู ต้องขอโทษนะครับพูดคำหยาบต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ไม่นั่นเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ที่สุดนะครับว่าที่ห้ามคุณอย่าเดือดร้อนนะครับ ขอโทษนะครับ มันก็มันพูดได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้คนอื่นด่ากันเนาะเดี๋ยวผมก็ไม่ซีนะครับเดี๋ยวผมขอต่อละอันนี้ข้ามอะไรคือผมต้องไลฟ์ยาวๆนะครับ อันเนี้ย ผมจะไม่ปิดไลฟ์ละ เมื่อกี้มือมันไปโดนนะครับ มันไปไปโดนผมนะครับ ผมก็เลยไปโดนเนาะก็เลยก็คราวนี้ผมไม่ดูยาวละเดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้ที่ปิดไลฟ์นะครับ สาเหตุเดียวผมมือผมไปโดนครับ มันอยู่ตรงมือผมนะครับ มันไปโดนนะครับ ก็เลยต้องปิด เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ดีกว่า โอเคครับ มาดูกันครับ เฮ้ยต้องใส่กล่องได้เหรอ ระวังเอาดิ ไปละตัวเกนไลน์ละ เขาชอบพูดกันนะครับ YouTube เนี่ยหาเกนไลน์เนี่ย ไปทางนี้วะเอาทางนี้กันไป โอ้ยโอ้ย ไม่รู้ลงมามันชอบหรือเปล่านะครับ ห้าศูนย์ ตัวหายไปไหนวะเนี่ยคนดูหายไปไหนแล้วเนี่ย ตายเกลี้ยงเลย อันนี้เป็นอันนั้นชื่อพีระมิดนะครับก็เพียง ไม่ใช่ ใช้เวลานานไม่รู้นะครับที่รู้ นานครับใช้เวลานานเหมือนกันเดี๋ยว ผมปล่อยไปกันครับ ตอนนี้ไม่ค่อยพูดแล้วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนิ่งๆไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ค่อยพูดมันจะ YouTube มันจะฟ้องเราหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมยังสงสัยมีคอมเมนต์บอกได้ไหมครับ คือว่าผมผมไปเรียนแล้วว่าโลมามันชอบมันเรื่องอะไรนะครับ ฝากพิมพ์ด้วยนะครับ ฝากพิมพ์ในไลฟ์ด้วยนะครับ ผมก็งงอยู่ ครั้งแรกนะครับ ผมก็ผมเล่น Minecraft มาเนี่ย ผมเล่น Minecraft ทุกชาตินี้นะ มันไม่เคยเนี่ย ดูเนี่ยดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยมันจะคืออะไรวะเนี่ย มีตะทะเลคืออะไรครับเนี่ย ไปครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เจอเกาะเลย อ๋ออันนี้เป็นเจ้าตัวนี้ครับ ผมเจอเฉยครับ หายากมากครับตอนนี้หายาก ผมเจอ ไอ้ปะการังนะครับเจอเฉย เฮ้ยเกาะอะไรครับเนี่ย ผมบอกดูว่าเป็นไปกับของดี ผมก็พายเรือมาเจอเฉย โอ้เดี๋ยวดูครับ โอ้รู้เรื่องครับรู้เรื่องเอ็นนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็น เห็นไหมครับต้องรู้เรื่องนี่ คืออันนี้อันนี้ผมรู้ละคืออะไร ดูให้ยาวเลยครับ อุ้ย อุ้ยอันหมอเหี้ย อุ้ย อุ้ยสองอันเลยเหรอ มีโอกาสส่งไป อุ้ยคือ โห ด้านล่างรู้เลยครับว่าเป็นดีดีครับนี่ งูเดียบรอเลย จะเหลือแทบทีนทีครับรออะไรครับที่ทีนะครับ ล่างทีนทีล้วนครับนี่ครับล้วน สำรวจครับสำรวจสำรวจนะครับสำรวจ อุ้ยทำไมเด็กอย่างเงี้ย ชอบมีได้ของเยอะตัวเนี้ยผมรู้เลย ดูให้ยาวเลย จะบอกว่ามีเมืองร้างนะเฮ้ย อุ้ย โอ้ยเชียว พูดไม่ขาดคำเจอครับของแท้ แต่เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยครับเนี่ย เอ้ยตัว ตัวละครใหม่ครับไอเนี่ยไอตัวนี้แหละ เกิดเท่านี้ครับโซนนี้มันเยอะจริงๆ โอ้ โห สำรวจกัน โอ้โหสำรวจเยอะจริงสำรวจเยอะแน่ โอ้ my god ไอ้ลูกบอลไอ้ลูกบอลนี้ ลูกบอลนี้ บอลนี้ไอ้ลูกบอลนี้ครับไอ้ลูกบอลนี้ บอลโอ้โอ้ วันนี้มัน โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวจะใกล้จะปิดไลน์นะครับเดี๋ยวขอโทษนะครับ <laughs> ปิดไลน์ละ โอ้โหเยอะ เยอะมันก็ไม่อึ๊บดูเลยดูเลยครับ